วันนี้มีน้องกระท่อมกลับมาทำงานแล้วครับหลังจากที่อกหักตามหาสาวตั้งนานครับแฟนหนีไปกับผู้บ่าวครับผมครับต้องสงสารกินครับคนที่สองครับผมที่อกหักเนี่ยมันมาแล้วครับผมครับนี่มันมาแล้ว
นะครับ
ครับครับ
การจูนระบบเสียงนี่มันคือ
เดี๋ยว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 มึงเจอยังแฟนนะ เขาไปหากันยังไงรู้เรื่องไหม
โอ้ยไม่ได้ไปครับ <laughs> การจูนระบบเสียงนี่มันมีอะไรบ้างครับ
การมันก็หลายอย่างนะกระท่อมหนึ่งเราต้องตรวจเช็คเข็มไมล์ของรถแฟนที่จอดอยู่บ้านก่อน
โอ้
กระท่อมนี่รักแฟนนะครับผม ก่อนออกจากห้องจดเข็มไมล์ไว้ครับว่า เข็มไมล์รถกี่กิโล กลับถึงห้องแค่เข็มไมล์ วันนั้นเข็มไมล์เกินครับ ไปตามถึงไหนนะกระท่อม
ไม่ได้ไป
อะไรนะเอาใหม่ดิเข้าเรื่องแล้วนิดหน่อย
การจูนระบบเสียงมันมีอะไรบ้างครับผมได้ยินบ่อยมากเลยคำนี้
มันมีอะไรบ้างเอ้าทำไมต้องถามว่ามีอะไรกระท่อม
จูนระบบเสียงครับมันจูนอะไรบ้างจูนส่วนไหนบ้างครับ
ครับผม โอ้มันก็จูนหลายอย่างนะกระท่อมการจูนระบบเสียงไม่ใช่ง่ายๆนะกระท่อม
ครับ
คือระบบเสียงมันก็มีหลายแบบทั้งฟังในบ้านฟังในบ้านก็แทบจะไปจูนอะไรเพราะว่า ระบบ system ทำให้เสร็จแล้วแต่ถ้า system มันใหญ่มันก็ต้องทำการจูนอย่างรถแห่ก็ต้องจูน แล้วทำไมต้องจูนรู้ไหมกระท่อม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย ก่อนจูนพี่ก็บอกตลอดเรื่องตู้ออกแบบตู้เป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดในการออกแบบถ้าตู้เราไม่ได้ ก็คือจบเลยเอาง่ายๆคือจุดหลักเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่อยู่ที่เครื่องนะกระท่อมอยู่ที่ mix นะ
ครับ
อืมไม่ใช่ว่าอยู่ที่ cross มันอยู่ที่ตู้ด้วยตู้เป็นตัวหลักสำคัญมากตู้ไม่ดี ใส่ดอกราคาเท่าไหร่ก็ช่างมันก็ไม่ออก power อะไรก็ช่างมันก็ไม่ออกเนี่ยตู้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากในการทำงานเพราะว่าตู้เนี่ยโอ้โห เป็นจุดหลักเลยก็ว่าได้สำหรับพี่นะตู้จุดหลักเลยนะ อืม power ชุดเดียวกัน เปลี่ยนแค่ตู้ชุดนี้ใส่นี่ใส่มันก็คนละเสียงแล้วประมาณนี้เนี่ยตู้เป็นหนึ่งหนึ่งส่วนที่สำคัญว่าออกแบบตู้ถูกหรือเปล่าแล้วก็ใช้งานถูกวิธีหรือเปล่าอืมหลัก
อืม แล้วสถานที่ก็เกี่ยวใช่ไหมครับ
สถานที่ก็เกี่ยว
อ๋อ
แบบสถานที่โล่งก็เสียงหนึ่งที่แคบก็เสียงหนึ่งการตั้งตู้ก็เกี่ยวเกี่ยวครบทุกอย่างในการจูนระบบ
เราก็เลยต้องจูนทุกรอบเลยใช่ไหมครับเวลาไปออกงานไปทำอะไร
มันก็ ในในทางที่ก็ต้องจูนทุกรอบแหละแต่ความเป็นจริงมันไปไม่ได้เป็นไปได้ยากอะกระท่อมส่วนมากลูกค้าที่ยกตู้มาจูนก็ยกมาจูนอยู่นี่แหละแต่จูนอยู่เนี่ยก็อยู่การตั้งตู้นะกระท่อมว่าตั้งยังไงสมมติว่า
ครับ
วันนี้ ตั้งอย่างนี้ใช่ไหมล่ะตั้งอย่างนี้ตู้กลางอยู่นี้เราก็สามารถจูน
ครับ
delay ได้
ครับ
ดึงเบสมาหากลางได้เนี่ยให้เสียงไปพร้อมกันอย่างนี้ได้แต่ถ้าบางงานพื้นที่ไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องจำเป็นกระท่อมบางงานตู้เบสก็อยู่กับตู้กลางอย่างนี้ก็ได้อยู่ในร้านเพราะว่าพื้นที่การตั้งไม่มีเนี่ยนี่คือคือจุดหลักที่ที่สำคัญเหมือนกันในการจูนทำไมต้องจูนอย่างนี้รู้ไหมกระท่อม
ครับครับ ทำไมครับ
เอาเพราะให้เสียงกันไปพร้อมกันไงเอาถ้าอยู่อย่างเงี้ยกระท่อมยืนอยู่เนี้ยยืนอยู่ตรงนี้ โอ้เบสแรงจังเลยกลางเบาใช่ไหมล่ะแล้วก็เร่งเกณฑ์กลางกันอีกเพื่อให้มาให้มาเท่ากับเสียง
อ๋อ
ให้มาเท่ากับเสียงเบสอะ
ครับ
เร่งกับเสียงนะไม่ใช่เร่ง delay ไงเข้าใจไหม
ครับ
แต่ถ้าเราปรับ delay ปุ๊บอย่างเงี้ย เราฟังอยู่เนี่ยจะมาครบทุกมิติทั้งเบสทั้งกลางทั้งแหลมมาครบมิติเลยอืมแล้วก็สายบ้านก็การตั้งตู้ก็สำคัญบางคนอะ กินเหล้าตู้หมุนจะตกตู้ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อย่างเงี้ย
ครับ
คิดภาพไหมเวลาตั้งตู้สองคูณสองเนี่ยตู้กลางก็จะไหลไหลจะตกไหลอะไรจุดนั้นแหละ
ครับ
ทำให้เสียงมันแผ่วได้ ยาบิโลมันแผ่วได้ประมาณเนี้ยถ้าตู้เบสอยู่เสมอกันอย่างเงี้ยกับกลางเนี้ย
ครับ
เนี่ยเสียงเดินทางพร้อมกันเห็นไหมล่ะ เรานั่งฟังก็ได้ยินครบทุกความถี่แต่ถ้าตู้มันถอยไปเนี่ย snare snare หายเสียงคนหายหนาเพราะว่าตู้มันถอยจุดตัดตรงนั้นมันไม่ได้ทำให้ตรงนี้มันหายแล้วก็มาเพิ่มใน
อืม
cross ในอะไรอีกก็ทำให้ ขาดเสียหายเหมือนกันตัวเนี้ยสำคัญมากอ่ะทีนี้จูนอีกอย่างหนึ่งคือจูนจูน gain จูน gain นี่ถ้า สายบ้านเราพยายามใช้เพลงที่มีคุณภาพกระท่อมเพลงที่เป็นแบบที่เขาผ่านการรับรองมาว่า
ครับ
เสียงดีสามารถเป็น sound ต้นแบบได้เนี่ยจะดีมาก
ครับ
ถ้าเราเปิดเพลงแบบเล่นสดอะไรอย่างเงี้ยเบสมันจะแรงเราทำ gain gain power ยากที่หรือไม่ gain ของเครื่องยากถ้าถ้า
ครับ
gain มันดีกระท่อมเนี่ยเบสเบสก็จะอย่างนี้สมมติเบส กลางก็อย่างนี้นะกระท่อมเออ แหลมก็อย่างนี้เนี่ยถ้า gain ดีเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้ถ้ามันได้กันอ่ะเบสก็แรงกว่ากลางนิดหน่อย
ครับ
แต่เราต้องเปิด sound ให้ดีครับ edit นี้เราเคยเคยทำไปแล้วว่า sound ไหนที่สามารถทำเป็น gain ในการเปิดได้
ครับ
เคยเคยทำเคยบอกแล้วว่าเพลงอะไรเนี่ย gain ต้องเป็นอย่างเงี้ยในทางทฤษฎี แต่ถ้าเราเปิด sound ที่ไม่มาตรฐานที่มากไปไหมล่ะ sound มาตรฐานเบสแล้วก็จะอยู่อย่างนี้ กลางอยู่อย่างนี้เนี่ยเนี่ยกลางขึ้นอย่างนี้อัตโนมัติเห็นไหมเบสจะต่ำกว่ากลาง ในการหมุน
อืม
cross หมุนอะไรนะเพราะว่า sound มาตรฐานแล้วก็ไม่สามารถปรับเสียงความถี่ได้ได้แต่ถ้าระบบการจูนใหญ่เขามีไมค์ Smart Light จับจับ gain ว่าเป็นยังไงมาไงมันเลยง่ายแต่ถ้าสายบ้านเราต้องปรับอย่างนี้ก่อนประมาณนี้
ครับ
เรื่องเพลงนี่ก็สำคัญกระท่อมสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องมือพวกเนี้ย
ครับ
เพลงก็สามารถบ่งบอกได้เพลงก็ต้องเลือกเพลงที่ ได้รับความยอมรับเช่นเพลงของแท้ใช่ไหมนะจากค่ายนั้นค่ายนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ดีมากแล้วก็เป็นเพลงที่แฟดมากเอาง่ายๆแนะนำง่ายๆเลยกระท่อม เพลงรถแห่เอกซาว
ครับ
เพลงนั่นแหละก็อาจารย์จินนี่ภูไทยทำให้เรียบเรียงให้เสียงทุกอย่างอาจารย์จินนี่ภูไทยก็ทำเพลงให้ศิลปินดังหลายค่ายเหมือนกันแนะนำเนี่ยซาวรถแห่เอกซาวถือว่าเป็นซาวที่มาตรฐานซาวแฟดอีกหนึ่งอย่างครับผมครับอ้ายังมีรถแห่ครับผม
อืม
ขายของก็
แล้วถ้าระบบไม่ได้มันสามารถทำ อี คิว ช่วยได้ไหมครับ
ถามว่า ช่วยได้ก็ช่วยได้กระท่อมแต่ของเราจะพัง
ครับ
คือในความเป็นจริงเนี่ยอย่าพยายามปรับ อี คิว บอกตลอดว่าอย่าพยายามปรับ
ครับ
ใครใครก็ว่ามี อี คิว ไว้ทำไมไม่ปรับขึ้นมันก็ปรับได้แต่มันสุ่มเสี่ยงต่อของพังเกี่ยวกับกระท่อม สมมติ อี คิว มันยาวอย่างเงี้ยเอาความถี่ช่วงไหนขาดเนี่ยช่วงไหนขาดช่วงไหนเกินมันก็มีของมันอยู่นี่อยู่นี่แหละ
ครับ
เราพยายามลดเสียงที่เกินลงเห็นไหมล่ะลดเกินลงเนี่ยลดเกินลงตรงไหนเกินก็ลดลงเนี่ยมันก็เหลือจุดเด่นของมันประมาณเนี้ยถ้าเรา
อืม
boost ส่วนที่ขาดขึ้นส่วนที่มันหายขึ้นจากลำโพงทำงานแบบสบายสบายที่ชิวเนี่ย
ครับ
เหมือนมีชิวทีเนี้ยมันทำงานหนักมากขึ้นนี่ อี คิว ก็จุดประสงค์นี่ก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบ boost บางคนก็ไม่ชอบ boost อย่างพี่ไม่ชอบ boost ชอบดึงลง จะดีที่สุดบางคนก็
อืม
boost อย่างเดียว snare ไม่โป๊ะก็ boost อย่างเดียวสุดท้ายลำโพงก็เหลือแต่คอมา เป็นไงกระท่อมในการจูนระบบยุ่งยากไหมกระท่อม
โอ้โหกว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนได้
มันยากกระท่อมเริ่มต้นตอนแรกก็คือตู้ลำโพงก่อน
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งไปอะไรตู้ลำโพงกับดอกลำโพงนี่ก็เป็นจุดที่สำคัญมากในการออกแบบ
ครับ
power จะกี่วัตต์ก็ช่างถ้าลำโพงไม่ได้ ตู้ไม่ได้ไม่มีออก เห็นไหมตู้เบส Martin Turbo Bandpass ยังคนละเสียงเลยเห็นไหมน่ะเนี่ยต้นคิดการออกแบบตู้ตัวแรกสำคัญที่สุดเดี๋ยวประมาณนั้น
ครับ อืม